โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะวันนี้เกม eFootball สองพันยี่สิบหกกันอีกครั้งนะวันนี้เนี่ยผมก็จะเปิดแพ็ค Treasure Link นะก็เป็นแพ็คที่ทุกคนหาสามารถหาได้ฟรีได้นะโดยการไปเล่นกับเพื่อนหรือว่าเล่นกับคนอื่นนะแล้วเขาจะ drop ตารางเป็นตาราง Treasure Link มานะ ก็จะได้ quest ในนั้นมาซึ่งก็แล้วแต่คนเลยนะว่าจะรับแบบไหนนะของผมก็รับมาเป็นที่สุ่มนะ แล้วก็ไปดูในแพ็คกันเลยดีกว่านะว่ามีใครที่น่าสนใจบ้างนะ ก็ที่คนแรกก็เป็นฟังโก้บาริซี่นะคนนี้ก็โหดอยู่แหละแต่ตัวเล็กไปหน่อยนะสูงร้อยเจ็ดสิบหกเอง แล้วก็มีปาร์คกีซองนะมีลาอูนนะครับมี ตอเรสนะคนนี้นี่เป็นตัวใหม่สุดนะครับแล้วก็มีโทมัสคอเชสกี้นะเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผมก็มีอยู่ตอนนี้มีอยู่แค่ แปดสิบสามนะเดี๋ยวเราจะสุ่มทีละสามก่อนนะ ไม่ออกว่ะ โอ้โหใครวะเนี่ยใครว่าคุง เรามาดูหน่อยว่าเราจะได้ตอเรสหรือเปล่านะ โอ้โห อีกคนครับ อือหือเหมือนเดิมเลยว่ะแม่งเดินมาเว้ย ชิบหายละแปลกละ แต่ยังเหลืออีกแปดทีนะครับ ตัวละสิบ ผมว่ามาแน่จัดไปเว้ย อุ้ยใครวะ ตอเรสว่า ตอเรสชัวร์แบบนี้สวยจัดเลย ตัวแรกมาแล้วครับตอเรสครับ อืมเฟิร์นดูตอเรสร่างนี้น่าเป็นร่างพีคสุดเลยนะ น่าสนใจน่าสนใจอุ้ยมีโอ้อ่ะเฮ้ยทำไมอังดีโอนาน่ามันเหลือแค่สามดาวเองวะ เชื่อโอนาน่าเหลือสามดาวเองโหที่ยำเกินอุ้ย แป๊บนึงครับตัวผมเต็มนะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปขายตัวครับ โอเคนะครับก็มาต่อกันเลยนะหลังจากที่ผมไป ขายนักเตะมานะครับตอนนี้ก็เหลือเจ็ดสิบใบนะผมคิดว่าที่เหลือผมได้หมดเลยนะเพราะว่าผมได้ตอเรสมาละ อุ้ยบล็อกวะ ใครวะ ฮะ โมนาโก อ๋อการ์ดไอ้นี่พิเศษ ตกใจหมดเลยนึกว่าตำนานนะเฮ้ย มา หกสิบใบ ใครวะเนี่ย อันนี้คือธรรมดาเหรอวะ เลเวอร์ว่ะ อืม มาติแต่ล่ะไม่ใช่ ใครวะเนี่ยไม่รู้จักครับ อืมวอล์กอีกละแต่ว่าตัวธรรมดานะ อ๋อไม่ใช่วอล์กนี่หว่ามันเคยนี่สิบคนไงก็โชว์มาเลยสิบคนเออผมหลอนเองนะเคลียร์อีกสี่สิบใบนะ อุ้ยใครวะเนี่ยสมิธโล นึกว่าตำนานนะโอเคนะอีกสามสิบใบนะ สูตรมามีสูตรก่อนใช้สูตรใช้สูตรเว้ย หืม ไม่เป็นไรของฟรีนะอย่าอะไรมากเลย อุ้ยใครวะเนี่ย อีปีกว่ะ โอเชสกี้ล่ะเบอร์เจ็ด ลาอูน หืม สวยสวยสวยได้ลาอูนมาด้วย โอเคนั่นแหละสุดท้ายละ ไป โอเคหมดละ โอเคนะครับก็ได้มาสองตัวนะจากแปดสิบใบ ถือว่าเจ๊งไหมวะ อืม สองตัวจากแปดสิบใบอ่ะ มันก็ได้อยู่นะของฟรีอ่ะ อืม ได้ลาอูนมา อืมอยากได้พอดีเลย หน้าต่ำด้วยเว้ย เดี๋ยวลองเอาไปอัพแบบอันนี้ดูดิ อัพแบบ auto นะ กระตุกมากเลยนะเวลาผมเข้าหน้านี้ไม่รู้ทำไมนะ เหมือนมันโหลดนักเตะมั้ง ลาอูนก่อน นี่เราแบบ auto นะครับ อืมเก้าแปดเลยวะ ลาอูนเป็น โอเคเว้ย น่าจะเป็นตัวแบกเราได้เลย อีกคนนึงก็ เฟอร์นันโดตอเรส คีย์หลักของเรา เท่าไหร่ตอเรสแปดสี่วะ นี่ไง จริงๆมันควรจะดีกว่านี้นะแต่พี่โคมันกักนะ อีกอย่างหนึ่งไม่ใช่ partner ด้วยผมว่ามันเลยไม่ค่อย จัดเต็มเท่าไหร่ โอ้ได้อยู่นะ ลองใส่ลงทีมดิ เทียบกับตอเรสตัวนี้ speed อันนี้ดีกว่า finishing ตัว ลิเวอร์พูลเร็วกว่านะ <laughs> skill อันนี้ผมใส่ด้วยป่ะผมจำไม่ได้ละ สปีดใช้ได้เลย เก้าสอง เก้าสาม นะ นานยังไม่อัพ อ่า ลองดูลาอูน โอ้ ลาอูนแม่งเล่นโฮปเพย์ดีว่ะ โอเคครับผมก็คลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะสำหรับ eFootball สองพันยี่สิบหก นะครับ ก็ภารกิจวันนี้ของเราก็ทำสำเร็จแล้วแหละ ได้ทั้งตอเรสมาแล้วก็ลาอูนนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่เข้ามาดูคลิปนี้นะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นเกมอะไรเราจะตามไปเลยนะ ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ